เขาจะเรียกทางนี้เนี่ย เขาจะเรียกว่าอายุของทางนี้น้อยของเขาต้องอายุตั้ง 70-80 แล้ว อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าลูกพระ อย่างเงี้ยลูกพระ พ่อเนี่ยเป็นเจ้าพ่ออยู่ในแถบนี้ คือใหญ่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 เขาหมดแหละ อย่างเงี้ยใหญ่เขาใหญ่เขาหมดแหละ มีข้าทาสบริวารเนี่ยหลายหมื่นคน แบบว่า โยมพ่อเนี่ย ได้ข่าว ว่าลูกพระเนี่ยไม่ มาบำเพ็ญอยู่ตรงนี้ โยมพ่อก็เลยมาอย่างเงี้ย มีอะไรจะให้โยมพ่อรับใช้ไหมอย่างเงี้ย ก็บอกว่าไม่มีหรอกว่าอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้นะอย่างเงี้ย เดี๋ยวโยมพ่อนี่จะคอยดูแลทุกเช้าทุกเย็น เดี๋ยวไอ้พวกเทวดาบังบดอยู่ทั้งแถบเนี่ยเดี๋ยวจะให้มันขยับออกไป ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเช้าเย็นเช้าเย็นนี่ท่านจะมาเจ้าพ่อคนนี้ท่านจะมา พอมาขึ้นมาเสร็จปั๊บทีนี้ มันก็ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้พวกเทวดาซึ่งมันอยู่ในเมือง ในถ้ำเนี่ย มันก็เดินเข้าออกลำบากเวลามันไปเที่ยวมันเวลามันไปกินเลี้ยงขึ้นมามันก็หัวสั่นหัวคลอนเพราะมันเมามามันมาเจอเรานั่งสมาธิเดินบ้างเดินจงกรมบ้างมันก็โวยวายดิ มันหาว่าที่รับที่นั่งที่ภาวนามีเยอะแยะไม่ไปภาวนาดันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เวลาเข้าออกก็ลำบาก และเวลาจะกินเหล้าไปนี่มันก็นี่ไป มันก็เท่ากับว่ามันอยู่ในครอบครัวมาเลยนะเราเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวมันเลยอ่ะ เพราะว่าถ้ำหนึ่งนี่มันเท่ากับหมู่บ้านหนึ่งนะ คนมันเยอะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ไปเลยแหละ ที่ไปไปมามาเราก็อยู่กับเขาไปทนอยู่ จนวันหนึ่งเนี่ย เจ้าพ่อถ้ำจริงๆท่านก็มาเนี่ยมาท่านก็เลยพูดว่า เวลาได้ยินเสียงกระทบอะไรต่างๆนี้เนี่ยก็พยายามอย่าไปใส่ใจนะเดี๋ยวโยมพ่อจะไปบอกพวกเหล่านี้เองเพราะไอ้พวกเหล่านี้มันเป็นบริวารของโยมพ่อ เขาก็เลย เรียกลูกน้องเขามาบอกว่าตอนนี้ มีพระ เดินทางมาจากนู้นเนี่ยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจะมาอาศัยบำเพ็ญอยู่นี่นานอยู่ อยากจะให้พวก ข้าทาสบริวารของเราทุกคนเนี่ย ช่วยสงบปากสงบคำสงบใจหน่อยอย่าทำอะไรพีพราม และอย่าแสดงตัวอาการอะไรออกมาเนี่ยในทางที่ไม่ดี เดี๋ยวไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเดือดร้อนไปด้วย ทีนี้2-3 วัน4 วัน 5 วันนี่เขาก็เกรงใจเกรงใจไปเกรงใจมา ทีนี้พอมันเป็นเดือนขึ้นมามันมักจะไม่เกรงใจซะแล้วล่ะไอ้ห่านี่ เพราะว่ามันไปกินงานเลี้ยงมาใจผู้กระดึงเนี่ยมันไปกินงานเลี้ยงมามันเมา พอมันเมาขึ้นมาปั๊บมันก็มานั่งมองจ้องหน้าเราเนี่ยมานั่งมองจ้องหน้าเรา มันบอกว่าเนี่ยเว้พระองค์นี่รับหรือเปล่าว่ารับตาไหม พออยู่แค่มันว่า พอมันพูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ มันก็กลับพอมันกลับมันก็ไปเปิดประตูบ้านมันไอ้ก็คือผนังถ้ำเนี่ย พอเปิดประตูผนังถ้ำมันโอ้โห สมบัติมันนี่เชื่อไหมว่า <laughs> เยอะมากเลยนะมันจะมีไอ้พวกแก้วแหวนเงินทองเป็นตู้ๆอ่ะวางเป็นแถวไปเลยนะ พอวางเป็นแถวขึ้นมาเลย ก็ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้เราก็มองเห็นเนี่ยตอนนั้นเราก็มองเห็น พอมองเห็นขึ้นมา วันสองวันสามขึ้นมาอีกมันก็ทำให้เรานี่มันก็เปิดให้เราเห็นอยู่นะ เห็นไปเห็นมาแค่นั้นแหละ อยู่ๆหัวหน้าถ้ำเนี่ยหัวหน้าเจ้าพ่อใหญ่เขาก็มา เขาก็เลยมาหาแล้วก็เรียกมันมาถาม เราก็เลยถามว่าเนี่ยเราขอเตือนได้ไหม อย่าเปิดถ้ำให้เขาเห็นทรัพย์สมบัติ ถ้าเกิดว่าพระองค์นี้แสดงความอยากออกมาเนี่ยถือว่าโทษนี้ไม่ได้อยู่กับพระโทษอยู่กับแกนะ ในฐานะที่จะมาหลอกให้พระเนี่ยเกิดความอยากขึ้นมา ไม่เอาไม่เอา ไปไปมามาไอ้ลูกน้องหลายต่อหลายคนเนี่ยมันก็เลยประท้วงมันก็เลยมาจับกลุ่มคุยกันว่า ท่านเจ้านาย ผมถามท่านเจ้านายหน่อยเถอะ ผมเนี่ยเป็นบริวารเจ้านายมาตั้งนานแล้วแต่ทำไมท่านเจ้านายถึงไม่ให้ความสนใจ แต่ท่านเจ้านายกลับไปให้ความสนใจพระมาใหม่องค์เนี่ย ผมอยากจะถามว่าท่านเจ้านายเนี่ยกลัวอำนาจอะไร ทำไมเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยจะต้องเอาน้ำหิวน้ำปานะมาถวายเขา หิวน้ำร้อนบ้างหิวน้ำชาบ้างมาถวายเขาเราอยากจะถามว่าลูกน้องอยากจะถามว่าท่านเจ้านายเนี่ย คือศรัทธาแบบไหน เขาก็เล่าให้ฟังว่า ข้าทาสบริวารเอ๋ยอย่างนี้พูดก็พูดเถอะนะ ฐานะของข้าเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะ ที่จะมาเป็นนาย คำสั่งเขา ข้าได้รับคำสั่งเนี่ย ข้าได้รับคำสั่งเนี่ย ข้าได้รับคำสั่งเนี่ยให้มาดูแลพระองค์นี้โดยเฉพาะ ก็เลยอยากจะบอกพวกบริวารทุกคนเนี่ย ให้สำรวมกายวาจาใจหน่อยเถอะ อย่าให้พระองค์นี้เนี่ย เลิกความเพียรพยายาม อย่าจะแสดงโอหังอะไรต่างๆออกมา ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะลงโทษพวกท่านทั้งหลายทุกคน เพราะว่าพระองค์นี้เนี่ย คือท่านเนี่ยสั่งมาบอกว่า คือบารมีบำเพ็ญของเขาเนี่ยจะอยู่ในภูเขานี่ทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าคุณหมิงเมืองไทยอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยช่วยดูแลหน่อย อะไรก็คอยดูแลก็คอยเป็นเพื่อน อะไรที่มันติดขัดเรื่องธรรมะธรรมโมเนี่ยก็คอยบอกเขาด้วย จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย คือเจ้าพ่อถ้ำองค์นี้นี่ ก็เลยมีความผูกพันกับทางนี้ เช้าเย็นเช้าเย็นนี่ไม่ไปไหนเราก็นั่งนั่งเนี่ย แกก็จะหิ้วไอ้พวกน้ำร้อนน้ำชามาให้ <laughs> แกก็ให้เราฉันบ้างเรานั่นบ้าง แกก็ได้ยาสมุนไพรก็ให้มานี่นั่งฉัน แต่ว่าจากนี้ไปมันเป็นเรื่องที่มันจะเป็นเรื่องลึกลับมันจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์แหละ เพราะว่าทั้งนี้อยู่ในถ้ำอยู่2 ปีนะ เป็นปีๆ2 ปีเนี่ย ก็อยู่แต่กับพวกกายทิพย์อยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอด อยู่แบบตลอดเลยแหละ แต่พอจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่า เขาจะสอนให้เราทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นธรรมะบทไหนบทไหนบทไหนเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้สอนเรื่องธรรมะแบบอย่างที่ว่าให้พิจารณาดูกายดูจิตเนี่ยเขาไม่สอน เขาจะสอนแต่เพียงว่าที่มันเกิดอย่างนี้เนี่ยก็เพราะต้องการอยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันเกิด เพื่อมันเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยใจมันจะได้เย็นชาใจมันจะได้รู้ว่าเนี่ย ทุกข์กำลังเกิดแล้วก็อย่าไปสลัดทุกข์ออกเลยให้มันอยู่กับทุกข์นั้นแหละเพื่อให้ใจนั้นมันเกิดความแข็งแกร่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีปริมาณจากเล็กไปหาใหญ่จากใหญ่ไปหาโต แล้วก็จากโตไปหาบ้าเลยอีกเขานี่ <laughs> พอมันบ้าขึ้นมาก็เกิดการคลุ้มคลั่งก็เกิดการฆ่าตัวตายบ้างแทงตัวตายบ้างวิ่งชนก็รถตายบ้างมันเป็นถึงขนาดนั้น คือมันเกิดความคลุ้มคลั่งเนี่ยมันถ้าเล่าละเอียดเนี่ยมันเล่าได้อยู่แต่ว่ามัน เป็นเรื่องการบำเพ็ญแบบนั้นเลย ฉะนั้นเวลาทางนี้บำเพ็ญเนี่ย มันจะไม่มีหรอกที่ว่า เดินไปแล้วมันจะเกิดความสุขเกิดมันไม่มีหรอก มีแต่เดินไปแล้วนี่อยู่ๆมาเกิดความเศร้าหมองเพราะความเศร้าหมองขึ้นมาเราก็จะหนีความเศร้าหมองไอ้หนีความเศร้าหมองนี่แหละ <coughs> เราจะไปหนีอีท่าไหน ถ้า2 วัน 3 วันแต่ความเศร้าหมองไม่ออกยังไงมึงตายไม่เหลือซากดอกงานเนี่ยตายแน่นอนแหละความเศร้าหมองมันจะกระโดดมันก็จะกระโดดกัดเราตายนะ ในช่วงที่มันเกิดความเศร้าหมองมากๆแล้วเรากำลังจะล่มระเนระนาดกรรมฐานเนี่ยเขาจะมาบอกเราบอกว่าเนี่ย เพราะความอยากตัวนี้นะมันจึงเกิดความเศร้าหมองตัวนี้ มันผิดศีลผิดธรรมผิดวินัยตัวนี้มันถึงเกิดตัวนี้เขาจะเล่าให้ละเอียดเลย เขาจะบอกไปอย่างนั้นขึ้นมาทุกตารางนิ้วเนี่ยมันจะบอกในข้อปฏิบัติทั้งหมดนะ แต่ส่วนการบำเพ็ญจริงๆนี่ มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่การบำเพ็ญอย่างเรานี่หรอก อย่างที่ว่าเราเดินจงกรมนั่งสมาธิมันไม่ใช่อย่างนี้หรอก เราก็เดินไปเดินมาเดินไปอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่แค่ว่าไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาใส่เราไม่รู้ให้เรานี่เกิดความบ้าคลั่งขึ้นมาเลย พอบ้าขึ้นมาโอ้ยก็ แล้วก็เกิดฆ่าตัวตายไป แต่วิธีดีที่สุดนั่นก็คือทานบารมี ทานบารมีเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เช่นอย่างกรณีถ้าเรากำลังจะบำเพ็ญอยู่นี่เขาจะมาถามนะว่าเรานั่งสมาธินี่เรามีสมาธินะมีถ้าเรานั่งอย่างนี้มีฌานก็มีฌานนะนี่ มันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้เขาจะรู้หมด พอรู้ไปรู้มาเขาก็บอกว่าไอ้นี้นี่ยังใช้ไม่ได้ เขาบอกจริงๆแล้วจะต้องวางให้ได้วางโดยการไม่มีความเป็นสมมุติอะไร นี่คราวนี้เขาก็มาตั้งเขาก็มาพิจารณาเราว่า เขาก็มาพิจารณาเราว่าเอ๊ะ ทำไมใจของเราไม่วางใจของเราไม่ปล่อยวางทำไมมันจะต้องอยู่แต่กับไอ้คำว่ายึดมั่นถือมั่นตลอด พอนั่งสมาธิปั๊บก็อยากจะเข้าสมาธิอยากจะเข้าฌานมันอยู่แค่นี้แหละ พอแต่ปล่อยพอแต่คลายจากสมาธิขึ้นมา มันก็อยากจะทรงเอาไว้ซึ่งอารมณ์กรรมฐานอารมณ์ฌานอารมณ์สมาธิอยู่ตลอดใจมันยังไม่วางอ่ะมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรวะอย่างเงี้ย ไปไปมามาเขาก็บอกว่าโอ้ ถ้าเป็นอย่างเนี้ย ไม่ไปไหนมาไหนหรอก เขาก็เลยให้เรานี่สร้างทานบารมี สร้างทานบารมีเพื่อกำจัด เพื่อสร้างอานิสงส์อีก อานิสงส์เพื่อปล่อยวางอ่ะ เขาก็เลยพาพวกไอ้ยากจนเข็นใจนี่มาอยู่ด้วยเราก็ต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพ เลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งม้าเลี้ยงทั้งอะไรต่างๆเลย เขาบอกให้เราเนี่ยสร้างทานเป็นครั้งสุดท้าย มีไอ้ปัจจัยก็ต้องให้เขามีสบู่ยาสีฟันมีผ้าขนหนูมีรองเท้ามีนาฬิกาให้เขาหมดนะ ให้เขานี้เนี่ย คือให้เขา คือให้เขาได้ต่อยอดทานบุญบารมีของเราอะ ทำไมถึงว่าการบำเพ็ญเนี่ยในวาระท้ายๆเนี่ย เขาจะมีการให้ทาน เช่นอย่างครูบาอาจารย์ใหญ่ๆเนี่ยก่อนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ดีก่อนในนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีการวางทานขึ้นมาก่อน มันไม่ใช่ว่าไปปั๊บก็ไปบวชไปนั่นเลยมันไม่ใช่นะ มันจะต้องมีอะไรอันหนึ่งแหละที่จะมาขอ เช่นอย่างว่าโอ้ย แบบว่ารองเท้าท่านสวยนะขอได้ไหมเนี่ย ไอ คือทุกอย่างอ่ะเขาจะมาขอก่อนเขาจะมาขอ เราก็เลยมานั่งพิจารณาว่าโอ้มันเป็นเรื่องแปลกเลยไอ้คำว่าการบำเพ็ญขั้นสูงๆเนี่ยมันยังไงมันจะวางทานก่อน ถ้าไม่วางทานขึ้นมานะ ยิ่งมีเงินเท่าไรนี่มันขนเอาไปหมดนะ เขาจะไม่ให้เราเหลือ ถ้าเรามีอะไรต่างๆนี่เขาจะบอกเลยว่าขอให้ท่านเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าการมาของเราในครั้งนี้เนี่ยมาเพื่ออะไร ต้องการอยากจะให้เนี่ยสร้างทานเป็นครั้งสุดท้ายแล้วต่อจากนั้นอย่าไป แล้วเมื่อเราจะบำเพ็ญไปให้มันถึงจุดสุดยอดเลยจุดของการปล่อยวาง แล้วต่อจากนั้นก็ไม่ต้องไปให้ใครอีก แต่ว่าไอ้อันนี้มันอยู่กับบุพกรรมใครบุพกรรมมันหรอกแต่ว่ายังไงก็ต้องมี ถ้ามันไม่มีนะมันก็อยู่แค่นี้แหละมันก็ได้แค่สมาธิได้แค่ฌานก็แค่นั่งอย่างนี้แหละ มันไม่ได้เป็นจิตมันไม่ได้เป็นอิสระกันไหนหรอก เทวดาไม่อนุโมทนาสาธุทั่วท้องฟ้ามันไม่มีหรอก <laughs> แต่มันจะมีทานนี่แหละเป็นตัวปล่อยวางเป็นตัวเครื่องเลยแหละ แต่มันจะต้องถึงเวลาของเขา แต่อย่างของทางนี้นี่ ทางนี้จะไปติดอยู่ในสมาธิติดอยู่ในฌานเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกสมาธิกับฌานจะหน้าตาเป็นยังไงรู้แต่ว่าพอแต่นั่งปั๊บมันจะสงบสงบปั๊บมันจะสว่างเบากายเบาใจ บางทีมันก็จะมีแสงสว่างสว่างเนี่ยพุ่งออกไปข้างนอกเขาเรียกว่าแสงอะไรวาสงวาสีอะไรเขาไหม ไอสามารถมองเห็นไอ้โลกทิพย์ได้อะ <laughs> มองเห็นระยะนั้นได้อะ แต่ว่ามันก็แค่นั้นแหละมันไม่ไปไหนมาไหนได้พวกนี้ จนวันหนึ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายพวกเทยเทพเทวดาทั้งหลายเขาบอกว่า เนี่ยมันยังไม่ใช่จะต้องวางให้ได้ คือให้จิตมันเป็นธรรมชาตินะ ให้จิตมันรวมกันเป็นธรรมชาติให้ได้อะ แต่ในที่สุดโอ้เขาไปวางเลยว่า ทานเป็นเครื่องสุดท้าย มันเหมือนกับที่พระพุทธองค์ท่านสอนไว้ว่าเราจะบำเพ็ญเนี่ยจนกว่าจนกายของเราจะตายไปข้างหนึ่งเนี่ยอันเดียวกันเลยโอ้มันใช่เลยแต่ว่าเรานี่ไม่ถึงกับตายหรอกแต่ว่าเราจะขอบริจาคทาน บริจาคทรัพย์สินเงินทองบริจาคนั่นบริจาคนี่นะ <coughs> แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ละเอียดหรอก <laughs> มันเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก ฉะนั้นการบำเพ็ญของทางนี้มันเป็นการบำเพ็ญกับกายทิพย์ มันเป็นการบำเพ็ญที่มันจะไม่เหมือน เขาจะฝึกเราเนี่ยอยู่ทุกลมหายใจ แต่เราก็พยายามอยากจะตักตวงเอาความรู้จากเขามาว่าเนี่ยเราถ้าเราติดอย่างนี้เราจะแก้ยังไงคือบางทีก็ถามเผื่อขึ้นมานะเกิดมันติดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้มีวิธีแก้เนี่ยแต่เขาบอกไว้ว่า อย่าไปโยนความเศร้าหมองทิ้ง เพราะความเศร้าหมองก็ดีความทุกข์ก็ดีความวุ่นวายก็ดีเนี่ยมันจะเป็นครูเอาไว้สอนคนในวันข้างหน้า และวิธีการมาของความเศร้าหมองเนี่ยมันมีเรื่องราวมาเราจะต้อง อยู่กับสิ่งนั้น จนไม่เห็นสิ่งนั้นทุกข์อ่ะ เขาก็บอกว่าทำได้ไหมเขาบอกว่าทำได้ วิธีการสอนของเขานี่มันมากอยู่หรอก <laughs> ฉะนั้นถึงบอกว่าทั้งนี้จะไม่ไปนั่งฟังครูบาอาจารย์ท่านนั่งเทศน์นั่งบรรยายทั้งนี้ไม่เอา มันไม่ถูกจริต จริตของทางนี้ก็คือบำเพ็ญปั๊บถ้ามันติดเตือนอะไรขึ้นมาเขาก็จะมาสอนมาเปรียบ มาบอกกรรมฐานคือมาบอกวิธีแก้บ้าง แต่ทีนี้ของทางนี้มันเยอะมันไหนจะยากไหนจะมาร ไหนจะผีหาซาตานไหนจะพวกพญานาคเทวดามันขนขึ้นมาหมดเลยมันขนขึ้นมาเพื่อจะ มาไอเขาเรียกว่ามาย่ำทำให้เราเนี่ยเกิดความแข็งแกร่งเกิดความอดทนนะ บางทีก็ทะเลาะกันไปด่ากันไป บางทีมันก็กดขี่ข่มเหงเรามันทำให้เราเนี่ยจองจำอยู่กับการบำเพ็ญเนี่ย มันก็เหนื่อยคือกันนะมันเหนื่อยมันล้ามันทุกข์ พอมาพิจารณาไปพิจารณามาแล้วโอ๊ย อะไรมันไม่เกินทานหรอกทำทานก่อนเถอะ มันสบายใจดีอะ เวลาทุกข์มันก็มีคนมันมีคนอยู่ใกล้เคียง เดี๋ยวเวลามันเหนื่อยหน่ายในชีวิตอย่างน้อยๆก็มีอาหารอร่อยอร่อยกินเอาไว้ฉัน แล้วเวลาสมมติว่าเวลามันเหงามากๆก็ยังมีคนขับรถพาเราไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เปลี่ยนบรรยากาศ อะไรมันไม่เกินทานหรอกโอ้ทานนี่ดีที่สุด มันจะรองรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ก็เลยบอกพวกลูกหลานเนี่ยที่อยู่ในนี้บอกสร้างทานก่อน อย่างอื่นอย่าไปพูดถึงเลย เพราะว่า ขณะทั้งนี้อยู่กับเทวดานะใช่เทวดาเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยองค์เป็นมันพันองค์นะ <laughs> มันก็มานั่งมันก็มาสู้เรื่องทานไม่ได้ เพราะว่าทานนี่มันแบ่งเบาภาระความทุกข์ในใจอ่ะ มันแบ่งเบาความเหงาแบ่งเบาความอดอยาก แบ่งเบาความว้าเหว แบ่งเบาความหิวโหย ถึงมันจะบรรลุช้าสักปีสองปีก็ช่างหัวมัน <laughs> ขออย่างเดียวก็คือให้มันสบายสักหน่อยหนึ่ง <laughs> คือนับตั้งแต่วันที่หลวงพ่อออกบวชขึ้นมานี่แทบจะไม่ไปอยู่ในสำนักไหนเลยเนี่ยก็อยู่แต่เองอย่างนี้นะ ก็อยู่แถววัดบ้านนี่อยู่ไปอยู่มาก็อยู่ไปแล้วก็ ได้เฮเร่ร่อนไปเลย คือมันอยู่ไปอยู่มามันเขาคอยที่จะติเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่เข้าท่า แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกกายทิพย์เขาก็ย้ำแล้วย้ำอีกคือสอนพยายามสอนเราสอนจนเหนื่อย ไอ้ฆ่าตัวตายจะฆ่าให้หนีพวกเรานี่มันก็ไม่กล้า <laughs> กลัวตาย